เมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบสาม นาฬิกานะครับที่มาเลเซียนะครับกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับร่วมลงนามถ้อยแถลงผลการพบหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรไทยและนายกรัฐนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับสักขีพยานมีใครครับสองท่านฮะ
ครับ
คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับ
ครับ
ร่วมลงนามเพื่อเป็นสักขีพยานของถ้อยแถลงดังกล่าวซึ่งพิธีลงนามในครั้งนี้นะครับได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างประเทศและมีการร่วมติดตามรายงานข่าวกันเป็นจำนวนมากนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีนานาชาติเพราะว่าเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนด้วย
ครับ
นะครับก็จะได้เห็นท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยถือว่าเป็นบทบาทท่านเนี่ยในเวทีนานาชาติเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีการเดินทางไป
ส
ต่างประเทศกันบ้างนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือการรวมของนานาชาตินะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยผู้นำของเขาเนี่ยก็เดินทางมาด้วยเพื่อเป็นสักขีพยานในการลงนามระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาด้วยนะครับตรงนี้เองเป็นสัญญาณนะฮะในการที่จะบอกว่าสถานการณ์แนวชายแดนที่มีความตึงเครียดมาตลอดหลายเดือนเนี่ยน่าจะดีขึ้นดีขึ้นหลังจากการลงนามในครั้งนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ในครั้งนี้เนี่ยนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ครับการลงนามในครั้งนี้สหรัฐอเมริกานะครับยกย่องนายกทั้งสองประเทศที่ให้การตอบรับการเจรจาและการหยุดยิงทันทีฮะเพื่อลดการสูญเสียชีวิตและขอบคุณนายกมาเลเซียที่เป็นตัวกลางในครั้งนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็บอกว่าวันนี้นะเป็นหมุดหมายหมุดหมายบทใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเป็นการก้าวเดินเป็นรูปธรรมไปสู่สันติภาพนายกก็ยังบอกด้วยนะครับว่าการที่ นายกไทยและกัมพูชามาในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณตัวกลางอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่ให้ความเป็นบทบาทผู้นำในฐานะประธานอาเซียนแล้วก็พยายามอย่างแข็งขันในการทำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกภาพของอาเซียนและแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งเสริมสันติภาพระหว่างสองประเทศนะครับเป็นการเดินทางมาไกลนะครับตั้งแต่ไทยกัมพูชาเห็นพ้องข้อตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาการหารือต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับผลลัพธ์สำคัญก็คือการลงนามถ้อยแถลงในครั้งนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีการประชุม เจ บี ซี นะครับที่จันทบุรี
ครับ
จีบี
อืม
ซี ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับแต่การคุยกันหลายครั้งเนี่ยมักจะมีผลเนี่ยที่ไม่ค่อยเป็นรูปธรรม
ครับ อืม ครับ
คือมีความเป็นรูปธรรมแต่การปฏิบัติเนี่ย ไม่สอดคล้อง
ครับ
กับสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้มากนักนะครับ จะเห็นว่าแม้ผู้นำจะได้ลงนามอะไรกันต่างๆในห่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยแต่เหตุการณ์ความตึงเครียดแนวชายแดนมันยังเกิดขึ้น
อืม ครับ
การยั่วยุของประชาชนกัมพูชาเกิดขึ้น แต่ในครั้งนี้นะครับแตกต่างกันครับ เพราะว่ามีการลงนามเหมือนเป็นการนับหนึ่งหรือว่าเป็นการคิกออฟอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่ามีนานาประเทศแล้วก็ที่สำคัญผู้นำสหรัฐอเมริกา แล้วก็ประธานอาเซียนอย่างมาเลเซียเนี่ย
ครับ
ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ
ครับ
ทำให้ทั้งกัมพูชาและประเทศไทยเนี่ยยินยอมพร้อมใจนะครับในการลงนามนี้และจะปฏิบัติตามข้อตกลงตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ท่านนายกกับทางรัฐมนตรีกลาโหมจำได้ไหมครับ
ครับ
เคยยื่นข้อเสนอไปสี่ข้อ บอกว่าถ้าสี่ข้อนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามมันจะไม่ได้นำไปสู่การลงนามตรงนี้นะครับแต่เชื่อว่าสี่ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นการเก็บกู้วัตถุระเบิด
อืม ครับ
เรื่องของการปราบสแกมเมอร์
อืม
และเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่ได้พูดไว้สี่ข้อเนี่ย
ครับ
น่าจะมีการยินยอมและยอมรับจากฝ่ายกัมพูชาต้องติดตามดูว่าหลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่กัมพูชาจะปฏิบัติต่อไปหลังจากข้อตกลงตรงนี้เนี่ยให้บรรลุเนี่ยจะเป็นอย่างไรสำคัญคือการปฏิบัตินะครับ
ครับ ครับ